คือเราก็ต้องรู้ว่าคู่แข่งเรากำลังทำอะไรอยู่ เขาเก่งเรื่องอะไร แล้วเราเก่งเรื่องอะไร เราเก่งแล้วเราสามารถดึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ หรือดึงกลุ่มลูกค้าเขาในจุดที่เขาทำไม่ได้มาที่ร้านเราผมว่าเออทุกๆร้านสามารถหาได้ เราจะไปอยู่ใน moment of life ของเขาได้ยังไงบ้าง การขายอ่ะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรา put the right menu หรือเมนูที่ถูกต้องกับราคาที่ถูกต้องไปที่กลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง เราไม่ค่อยลดราคา การลดราคาคือการลดยอดขายของตัวเราเอง
อืม
ในขณะที่ต้นทุนเราเท่าเดิม แต่วิธีการทำโปรโมชั่นของ Burger King จะเป็นการแถมให้ลูกค้ามากกว่า
สวัสดีครับ ต่อเพนกวินกลับมาพบกับ อี พี ที่ สาม ของซีรีส์ Burger King เนาะดังนี้เรายังอยู่กับตุล Marketing Manager ของ Burger King นะ เมื่อกี้ สอง อี พี ก่อนหน้านี้ เราพาไปดูประสบการณ์หน้าร้านแล้ว เราพา อี พี ต่อมาเราพาไปทดลองทำเบอร์เกอร์แล้ว เต็ม สิบ ให้เท่าไหร่ครับ อี พี นี้ตุลยังอยู่กับเรา เราจะมาคุยกันเรื่องการตลาดแบบ chain ที่ว่าในมุมร้านอาหารน่ะเรามักจะมีคำถามว่าวันๆน่ะ chain ร้านอาหารมันทำแคมเปญอะไรบ้างวะทำไมมันออกมารัวเป็นหมัดชุดขนาดนี้ แล้วเรามีวิธีคิดยังไงในการทำแคมเปญแต่ละแคมเปญอยากให้ตุลช่วยมาแชร์หน่อยเผื่อ คนทำร้านอาหารที่เขาฟังอยู่ เขาจะได้ลองเอาไปคิดได้ว่า เอ๊ะ เขาจะเริ่มคิดแคมเปญการตลาดยังไงให้มันปังแบบที่ Burger King ทำ
จริง ๆ สิ่งที่เราเห็นแบรนด์อาหารต่างๆ ว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้มันมีโพสต์แบบนี้อีกแล้วทำไมวันนี้มันมี product ใหม่ออกวะทำไมวันนี้มันมีโปรโมชั่นออกวะแม่งมีส่วนลดพิเศษสำหรับวันเทศกาลอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยเอ่อปกติแล้วพวกแบรนด์ chain นะครับเขาจะมีการวางแผนล่วงหน้าอย่างน้อยๆ ก็แบบสมมติอันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ สักประมาณเดือน แปด เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสามอะ plan แทบจะต้องถูก finalize ไปแล้วหนึ่งรอบ
ทั้งปี
สำหรับทั้งปี สองพันยี่สิบสี่
แสดงว่าคือเขาไม่ได้แบบแม่งเอ้ยยอดขายตกลงแล้วคิดแคมเปญอะไรดี
จริง ๆ แล้วเราเขาเรียกว่าอะไรเดียคือการทำร้านอาหาร หนึ่ง ปี เราจะเห็นเทรนด์ของยอดขายเทรนด์ของลูกค้าอยู่แล้ว จริง ๆ ที่เราบอกว่าแบบเอ้ยปกติเดี๋ยวนี้มันเป็น data driven อ่ะเออมันมันเป็นมานานแล้วนะ มันไม่ได้เป็นช่วงนี้เพราะว่า
อ๋อเหรอ คือหมายถึงว่า chain น่ะมันเป็นมานานแล้วแต่ เอส เอ็ม อี อ่ะมันยังเพิ่งมาเป็น
ใช่ ก็เราเอา Data มาดูว่าเฮ้ยยอดขายในแต่ละเดือนเป็นยังไง มันตกหรือว่ามันโตจากการที่ลูกค้าเพิ่มเข้ามา หรือการใช้จ่ายมันมากขึ้นมันน้อยลง เรามีการทำ analysis อะไรพวกนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆ เรื่องพวกนี้ผมว่าสำคัญกับผู้ประกอบการมากนะ
แสดงว่าแต่ละร้านจะรู้ตัวเองว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วง low season ช่วงนี้จะเป็นช่วง high season อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
พูดในภาพรวมได้ไหมสำหรับใครที่ไม่เคยเปิดร้านอาหารมาครบหนึ่งปีอะช่วงไหนของร้านที่มันจะเป็นช่วงที่ high ช่วงไหนของร้านที่จะเป็นช่วงที่ low บ้าง
เอาง่ายๆเลยถ้าเกิดใกล้ตัวเราที่สุดนะ เริ่มจากภาพที่แคบที่สุดเลย weekday กับ weekend วันธรรมดากับวันเสาร์อาทิตย์ยอดขายต่างกันแล้ว
เออ แต่แต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับทำเลละ
อ่ะ อ่าใช่
ถูกไหม
แล้วทีนี้ถ้าเราขยับออกมาหน่อย เดือนที่มีเทศกาลกับเดือนที่ไม่มีเทศกาลหรือสิ่งที่เราเรียกว่าวันหยุดนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดปีใหม่อะไรแบบนี้
สงกรานต์
ยอดขายก็ต่างกันแหละ
ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าจะยอดขายขึ้นเสมอไปนะ สมมุติว่าเราเป็นร้านอาหารที่อยู่ในอยู่ในออฟฟิศสำนักงาน
อยู่ในออฟฟิศ
ช่วงหยุดยาวนี่นรกนะ
ก็
ใช่ป่ะ
ต้องหาวิธีการสร้างยอดขายในในมิติอื่นๆแทนดีกว่าผมว่าเออ
อืม
มาช่วงนั้นหยุดยาวแต่มีอีเวนต์พอดีนี่เราแทนที่จะอยู่ในตึกเฉยๆเราไปออกอีเวนต์แบบ food festival ต่างๆหรืออะไรพวกนี้ผมว่ามันจะต้องมีการแบบแก้ไขปัญหาตลอดเวลา อย่างเช่นแบรนด์
อ่า
chain ก็เหมือนกันสมมติเราวางแผนปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว แต่ว่าณจุดใดจุดหนึ่งที่เราวิ่งตามแผนมาตลอด มันมีสิ่งที่เรียกว่าแบบไม่คาดคิดเข้ามา
อ่าปัจจัยภายนอกเข้ามากระทำ
ปัจจัยภายนอกเข้ามา เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงพวกแผนพวกนี้ได้ตามตามตามเออตามเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น
เขาเรียกอะไรเขาจะมีแคมเปญหลักในการออก เอ็น พี ดี New Product ออกมาเรื่อยๆ แต่ระหว่างนั้นสมมุติว่าเฮ้ยดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไอ้สินค้าแบบนี้มันไม่เป็นที่นิยม ก็ต้องรีบคิดคิดอันใหม่ออกมาเลย
เราต้องรีบคิดรีบทำใหม่รีบขอ approve ใหม่ทำสื่อใหม่ทั้งหมดอะไรพวกนี้ครับก็จะเกิดขึ้น
ในมุมร้านอาหารน่ะ จำเป็นจะต้องมีการออกเมนูใหม่เรื่อยๆไหม หรือเราสามารถใช้เมนูแบบเดิมๆไปได้ตลอด
ผมว่าในเบื้องต้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นในเรื่องของความ consistency ของอาหารรสชาติ quality อะไรพวกนี้ครับผมว่าทำมาตรฐานของเราให้แน่นก่อน
อืม
ทีนี้พอมาตรฐานของเราแน่นปุ๊บลูกค้าเริ่มติดแล้วลูกค้าเริ่มพูดต่อแบบเอ้ยมันเกิดปากต่อปากกับร้านเราอะไรพวกนี้ครับหลังจากนั้นอ่ะผมว่าการ launch new product สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าหนึ่ง
อืม
objective หรือว่าหนึ่งจุดประสงค์ของการออกสินค้าใหม่ มันคือเพิ่มความถี่ของการที่ดึงลูกค้ามาที่ร้านเรา
หมายถึงอะไรแค่เราออก product ใหม่ ลูกค้าจะกลับมาร้านเราบ่อยขึ้นเหรอ
อ่าพูดง่ายๆสมมติว่าพี่ต่อรู้สึกว่าแบบเออพี่ต่อชอบ Whopper ของ Burger King มากเลยแล้วพี่ต่อมากินเดือนละครั้งเป็นปกติอยู่แล้วแต่ทีนี้อยู่ดีๆผมออกข้าวหน้าหมูย่างมาใหม่
อืม อืม อืม
แล้วพี่ต่อรู้สึกว่าแบบเฮ้ยปกติก็ชอบกินข้าวหน้าหมูย่างนี่หว่าแต่ไปกินร้านอื่นทีนี้ Burger King มีแล้วอะ
อ่า
เอาไหนๆ Burger King มีกูมาลองที่ Burger King มั่งก็ได้กลายเป็นว่าเดือนนั้นพี่ต่อมาที่ Burger King สองครั้งแล้วนะ
จะชอบไม่ชอบยังไม่รู้แต่อย่างน้อยครั้งแรกจะทำให้ลูกค้ากลับมาบ่อยกว่าเดิมละ
ใช่
ถ้าเขาดันชอบก็มีโอกาสที่เขาอยากจะกลับมากินซ้ำเพิ่ม
ถูกต้องถ้าดันไม่ชอบเดือนหน้าพี่ก็กลับมากิน Whopper ของผมเหมือนเดิม
อ่าอ๋ออันนี้เรามักจะคิดว่าการเพิ่ม new product มันคือทำให้ลูกค้าเข้ามาในร้านและสั่งอย่างอื่นใหม่ๆมากขึ้นไม่ได้มีประโยชน์อย่างนั้นอย่างเดียวแต่ทำให้ลูกค้ามี frequency ที่กลับมาบ่อยขึ้นด้วย
ใช่แล้วก็มันอาจจะเป็น magnet ในการดึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆที่ ไม่ได้ชอบ product เดิมๆของเราก็ได้ สมมุติว่าสมัยก่อน Burger King ไม่ได้มีเบอร์เกอร์ที่เกี่ยวกับชีสเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ชอบชีสอาจจะไม่ได้นึกถึง Burger King
อืม
แต่พอตอนเนี้ยเรา launch for cheese lover เบอร์เกอร์ที่มีชีสสี่สัญชาติอยู่ในเบอร์เกอร์ชิ้นเดียว
สายชีสโดนแน่
สายชีสโดนแน่ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินชีสในร้านอาหารประเภทอื่นๆ ก็แบบเฮ้ย Burger King มันมีสิ่งที่เราต้องการนี่หว่า มันคือสวรรค์ของคนรักชีสอะเพราะฉะนั้นก็มาลองกินของเขาซะหน่อย แล้วอยู่ดีๆเกิดติดใจก็กลายเป็นว่าเราได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามาในร้านเพิ่มเติมอีก เพราะฉะนั้นอันนี้คือความสำคัญของการ launch เอ็น พี ดี ที่ร้านนะครับ
ร้านอาหารที่เราไม่มีเมนูใหม่อ่ะเหมือนเราเล่าเรื่องเดิมๆในออนไลน์ลูกค้าเห็นเขาก็เบื่อเขาก็คิดในใจว่ากูรู้แล้วว่ามึงขายอันนี้จะโพสอะไรใหม่ๆแต่พอเรามีเมนูใหม่เหมือนเรามีเรื่องเล่าใหม่ๆให้กับลูกค้าถูกปะ
ใช่ ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเหมือนเราซื้อเสื้อผ้าใหม่อ่ะแล้วแบบไปเจอเพื่อนอ่ะเราก็อยากจะแบบนำเสนอมุมมองใหม่ๆ ความใหม่ของเราความสดของเราอะไรแบบนั้น
อารมณ์เหมือนเดินเข้าร้านซาร่าถ้าเราเดินเข้าร้านแฟชั่นแบรนด์ทั่วไปเราเพิ่งซื้อไปเดือนที่แล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นของบน shelf เดิมๆแต่ซาร่าเปลี่ยนทุก week ยังไงก็ตามเดินเข้าห้างต้องเดินเข้าซาร่าเพราะเดี๋ยวจะเจอตัวที่เราอาจจะชอบก็ได้
ใช่ครับ
เอออันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นประโยชน์ของการคิด Product ใหม่ๆแต่แน่นอนในการคิด Product ใหม่ๆมันก็ทำให้เจ้าของร้านอาหารอย่างเราต้องทำการบ้านเยอะมากขึ้น ซึ่งวิธีทำการบ้านเดี๋ยวนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องต้องดูแต่ร้านเราเองเราก็ไปดูร้านคู่แข่งได้ถูกปะ
อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยธุรกิจเราได้เยอะก็คือเราก็ต้องแบบรู้เขารู้เราถูกไหมคือเราก็ต้องรู้ว่าคู่แข่งเรากำลังทำอะไรอยู่ เขาเก่งเรื่องอะไร แล้วเราทำอะไรอยู่แล้วเราเก่งเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถดูได้ว่าแบบอ่ะสิ่งนี้กลุ่มลูกค้าเขาจะไม่มีทางสวิชมาทำมามากินแบรนด์เราอะเราก็ไม่ต้องไปสู้ เราสู้ในกลุ่มในสิ่งที่เราแบบสามารถแบบเอ้ยเราเก่งแล้วเราสามารถดึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆหรือดึงกลุ่มลูกค้าเขาในจุดที่เขาทำไม่ได้มาที่ร้านเราผมว่าเออ opportunity หรือว่าโอกาสในตรงเนี้ยผมว่าทุกๆร้านสามารถหาได้
ฉะนั้นใครที่ทำร้านตัวเองแล้วบอกว่าร้านเราเราชอบรสชาติแบบเราที่สุดเราไม่เสียเวลาต้องไปกินคนอื่นหรอกเราไม่ได้ไปกินร้านคู่แข่งเพราะเราชอบหรือไม่ชอบเราไปกินร้านคู่แข่งเพราะเราต้องการเรียนรู้ว่าเขาทำยังไง
อืมใช่
ฉะนั้นแยกความชอบส่วนตัวกับความจำเป็นในการทำร้านออกจากกันนะครับทุกคน อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นจากร้าน chain โดยเฉพาะร้านที่เป็นแบบประเภท คิว เอส อาร์ แบบเนี้ยมันคือการทำ local store marketing
อืม
มันเป็นเรื่องที่ร้านอาหารแบบพวกพี่อ่ะ ไม่ค่อยได้คิดกันเลย chain มีวิธีคิดยังไงกับเรื่อง local store marketing
ผมว่าเรื่อง local store marketing มันทำได้ในหลาย ๆ มิติ อย่างแรกคือก็ by location หรือว่าแบบถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาอะคือไม่ใช่ว่า ทุกๆเขาเรียกว่าอะไรทุก ๆ จังหวัดทุก ๆ ภาคเขามี
พฤติกรรมเหมือนกัน
พฤติกรรมการกินที่เหมือนกันเออเพราะฉะนั้นเรื่องการวาง layout เมนู อ่าสื่อข้างนอกร้านเราควรจะดึงเขาด้วยเมนูอะไรอะไรแบบเนี้ยคนไทยมีความชอบที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นอ่ะคนนี้ชอบกินเนื้อคนนี้ชอบกินหมูคนนี้ชอบกินไก่หรือว่าจังหวัดนี้ดังเรื่องไก่หรือดังเรื่องปลาอะไรพวกเนี้ยเออเราจะไปอยู่ใน moment of life ของเขาได้ยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเรื่องการวางเมนูการวางสื่อต่างๆก็เกี่ยวอีกเรื่องหนึ่งในการทำ local store marketing ก็คือ purchasing power หรือว่าแบบความสามารถในการใช้จ่ายของลูกค้าอันนั้นก็สำคัญ
อืม ถ้า Burger King ดันไปอยู่ใกล้ๆมหาลัยกับ Burger King ที่อยู่ย่านท่องเที่ยวกำลังใช้จ่ายไม่เท่ากัน
ใช่ เพราะฉะนั้นเมนูตั้งต้นหรือเมนูที่จะเป็น magnet ในการดึงคนมาที่ร้านก็จะไม่เหมือนกัน สมมติลูกค้าเดินมาในร้าน สมมติว่าเขาเป็นแบบมหาลัยอย่างเงี้ย แต่ว่าเราโชว์เมนูที่แพงที่สุด เป็นบอร์ดที่ใหญ่ที่สุดเลย ราคารวมๆแล้วแบบสามร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย
เขาจ่ายไม่ไหวดิ
เขาก็จ่ายไม่ไหว แต่สมมติเรากลายเป็นว่าแบบเอ้ยเมนูเบอร์เกอร์ปลาเริ่มต้นแบบเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้าบาท เฮ้ยเขารู้สึกว่าแบบเออยังไม่ถึงร้อยเลยอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วพอเขาสั่งเบอร์เกอร์ปลาหนึ่งชิ้น เราก็เสนอเขาเพิ่มสิ
อืม
เอาเฟรนช์ฟรายไหมเอาน้ำไหมหรือจะจัดเป็นชุดได้ลดราคานะ เพราะฉะนั้นผมว่าการขายอ่ะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรา put the right menu หรือเมนูที่ถูกต้องกับราคาที่ถูกต้องไปที่กลุ่มลูกค้าที่ถูกต้อง
อืม คนที่ทำร้านอาหารทุกคนพบปัญหาเรื่องการตลาดเหล่านี้หรือเปล่า ทำ Facebook ไปทำไม reach น้อย Facebook ปิดกั้นการมองเห็นหรือเปล่า ถ่ายรูป ไอ จี ลงไปก็ไม่เห็นมีคนกดไลค์เราสักที จะเริ่มต้นร้านอาหารเราใน TikTok แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง คุณสามารถหาคำตอบได้ใน Restaurant Business Academy สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหารอีกประเด็นหนึ่งที่เห็นความต่างของการที่ร้านอาหาร เอส เอ็ม อี กับร้านเชนคือร้านเชนมันมักจะไม่ได้มีโปรโมชั่นแค่โปรโมชั่นเดียวแต่มันสาดกระสุนโปรโมชั่นเลยเนี่ยแค่เดินเข้ามาที่หน้าเคาน์เตอร์นะเห็นโปรไม่รู้ตั้งกี่อย่างแต่ทำไมร้านอาหารที่เป็น เอส เอ็ม อี เขากลับคิดโปรช่วงเวลาหนึ่งแค่มีโปรเดียวมันต่างกันยังไง
ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของจำนวนจำนวนลูกค้าด้วยแหละ พอเราเป็นร้าน chain แล้วก็เรามีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยความชอบของเขาก็ต่างกัน
ต่างกัน
แล้วบวกกับว่าแบบเออเราอาจจะโชคดีกว่าหน่อยที่เรามีระบบ Data หลังบ้านที่แบบบอกว่าแบบเอ้ยกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เขาชอบโปรโมชั่นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มอื่นๆ ก็มีโปรโมชั่นที่แตกต่างกัน
แสดงว่าทุกคนที่เดินเข้าร้าน Burger King ไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทไหนมันต้องโดนตกสักหนึ่งโปร
ถามผมว่าใช่ไหมก็ก็ใช่ครับ เราถึงมีสิ่งที่เรียกว่าแบบ loyalty and ซี อาร์ เอ็ม platform เพื่อเข้ามาเสริมในเรื่องนี้ track พฤติกรรมลูกค้าได้และ lead พฤติกรรมลูกค้าได้
เอาจริงๆอ่ะร้านอาหารทุกคนก็เอาไปใช้ได้นะเพราะว่าต่อให้เราไม่ใช่ร้านขนาดใหญ่แต่แน่นอนมันไม่ใช่แค่ลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มเดียวมากินเราต่อให้เราบอกว่าเราเป็นร้านย่านออฟฟิศสำนักงานที่เงินเดือนอาจอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ถึง สามหมื่น แต่มันก็ต้องมีกลุ่มครอบครัวหลุดมา มันต้องมีกลุ่มวัยรุ่นหลุดมา หรือช่วงเวลาในแต่ละวันของเขา เขาก็มีเงินในกระเป๋าที่ไม่เท่ากันถูกไหมปลายเดือนเงินเขาน้อยกว่าช่วงต้นเดือนแน่นอน ฉะนั้นเราก็สามารถทำโปรโมชั่นหลากหลาย เพื่อดึงดูดใจแต่ละกลุ่มลูกค้าหรือช่วงเวลาได้
ใช่
จริง ๆ อันนี้ดีเพราะว่าจริง ๆ ถ้าถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องพวกนี้ ตอนที่พี่ทำแคมเปญหรือพี่ทำโปรโมชั่น พี่ก็ทำแค่โปรเดียว สาม เดือน ชอบก็มาไม่ชอบก็ไม่ต้องมา แต่ถ้าเกิดเราจับโปรทำโปรโมชั่นหลากหลาย ซึ่งเราอาจจะใช้วัตถุดิบเดิมก็ได้
อืม
ก็อาจจะทำให้โอกาสลูกค้ากลับมาบ่อยมากขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
ปัญหาของร้านอาหารที่เวลาทำการตลาดคือ เจ้าของร้านอาหารคิดอะไรไม่ออกทำโปรโมชั่นลดราคาไว้ก่อน
อืม
ทีนี้ในมุม chain เมื่อไหร่ที่เราจะลดราคา เมื่อไหร่ที่เราจะไม่ลดราคา แล้วลดราคายังไงให้เราไม่เจ๊งยังขายต่อได้
ถ้าในมุม chain เราไม่ค่อยลดราคาของ Burger King นะ
เอาเหรอ
คือวิธีการทำโปรโมชั่นของเราเรารู้สึกว่าการลดราคาคือการลดยอดขายของตัวเราเอง
อืม
ในขณะที่ต้นทุนเราเท่าเดิม
อ่า คือสมมุติเราเคยขายอยู่ เก้าสิบ บาท อันนี้เราลดราคาเหลือ หกสิบเก้า บาท กำไรเราหายไป ยี่สิบเอ็ด บาท
ใช่แต่วิธีการทำโปรโมชั่นของ Burger King จะเป็นการแถมให้ลูกค้ามากกว่าแบบซื้อเบอร์เกอร์ชิ้นนี้แถมเบอร์เกอร์อีกชิ้นหนึ่งหรือซื้อเบอร์เกอร์ชุดนี้แถมเบอร์เกอร์เพิ่มอีกชุดหนึ่งอะไรแบบนี้
ซึ่งในมุมมูลค่าในใจลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาได้เยอะ แต่จริงๆต้นทุนน่ะเราเสียอยู่บน
ใช่
food cost
ใช่เราเสียต้นทุนบน food cost แต่ว่า perception หรือมุมมองลูกค้าคือเขาได้มาอีกหนึ่งเซตเลยในราคาที่แบบเป็น double เพราะฉะนั้น value ที่ลูกค้าได้รับอะครับมันคือคูณสองเออแต่สิ่งที่เราเสียมันคือแค่แบบ food cost เพิ่มอีก
อ่ะสมมุติง่ายๆเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งอยู่ที่ สองร้อย บาท เราบอกว่าซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เราอาจจะแถมเบอร์เกอร์ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ต้นทุนจริงๆ มันอาจจะอยู่สมมุติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ เหมือนเราจริงๆกำไรเราหายไปแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น
ใช่ผมว่าจริงๆแล้วการทำซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องเป็น Product เดียวกันเสมอไปนะคือบางคน
ซื้อเบอร์เกอร์แถมเฟรนช์ฟราย
ซื้อเบอร์เกอร์แถมเฟรนช์ฟรายก็ได้แต่ว่าเราก็ต้องเขียนให้ชัดอะว่าซื้ออะไรแล้วได้อะไรเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ทีนี้มาในมุมการสื่อสารในออนไลน์ สิ่งที่เห็น Burger King ทำแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากคือ การสื่อสารที่มันดูวัยรุ่นมากขึ้น และมันเกิด engagement กับคนดูมากขึ้นจากสมัยก่อนโพสต์ไป ห้า ไลค์ สิบ ไลค์ ถูกป่ะ <coughs> เดี๋ยวนี้เริ่มเห็นมีคอมเมนต์ มีการปั่น มีการแชร์มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราเป็นร้านอาหาร เราจะสามารถทำยังไงให้มันเกิด engagement ในออนไลน์แบบที่ Burger King ทำได้บ้าง
ผมว่าเรื่องแรกเลยคือเราต้องไป ดู branding เราก่อน คืออย่าง Burger King อาจจะโชคดีนิดนึง เพราะว่าเรามี brand book เนาะ brand book ก็
อืม brand book คืออะไร บอกเขาหน่อย
brand book มันเหมือนเหมือนกับแบบเป็นตำราเล่มหนึ่งที่บอกว่า เราเป็นใครเกิดมาเพื่ออะไรวิธีการพูดเราเป็นแบบไหนสีสันที่เราชอบเป็นยังไงเราอยากจะขายอะไรให้กับลูกค้า
อืม
ผมว่าเอาแบบคร่าวๆนะมันก็จะมีบอกประมาณนี้ทีนี้เนี่ยพอเราไปดู brand book เราปุ๊บอะบางทีด้วยความเป็นแบรนด์ chain เดี๋ยวเล่าเท้าความไปก่อนแล้วกันด้วยความเป็นแบรนด์ chain อะ brand book มันถูก ส่งสืบทอดมาจากต่างประเทศกันแล้วกันเพราะฉะนั้น brand book หนึ่งแบรนด์ของแบรนด์ chain อาจจะไม่สามารถใช้ได้ในประเทศใดประเทศหนึ่งก็เป็นไปได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ
อืม
marketer สมัยใหม่คือการขยายความขยายขอบเขตของ brand book ให้มันเข้ากับคนไทยให้มากขึ้นอะไรเงี้ยอย่าง Burger King ก็ทำแบบนั้นสมมติว่าเอ้ยในนั้นเขามีสิ่งที่เรียกว่า verbal identity อ่ะเออ
อืม
วิธีการพูดแล้วกันนะ
เออ
วิธีการพูดของแบรนด์มันจะต้องเป็นศัพท์ประมาณนี้ซึ่งถ้าเป็นศัพท์ฝรั่งหรือเป็นสแลงแบบนั้นนะเราไม่สามารถใช้ได้ในประเทศไทยแน่นอนคนไทยไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าเป็นในมุมของ Burger King ประเทศไทยเราอาจจะต้องมีวิธีการพูดแบบใหม่ๆที่ออกแบบโดย marketer ของของ Burger King ประเทศไทยโดยเฉพาะ
แสดงว่าเราแทบจะต้องออกแบบ brand book การสื่อสารเลยว่าภาษาจะเป็นแบบไหนจะเป็นคะจะเป็นครับจะพูดจาโต้ตอบได้เลเวลไหนถูกป่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีการกำหนดอ่ะมันจะมีความ มันของคีย์บอร์ดอ่ะ
อ่าใช่เดี๋ยวมันจะกลายเป็นนักเลงคีย์บอร์ดที่
เออ
มีรถบัสมาลงที่หน้าเพจ
เคยโดนไหม
อ่ะ <laughs> อ่ะถ้าพูดถึงก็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 เคยโดนบ้างต้องคิดให้รอบด้านนะเพราะว่าการทำคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์มันไม่ได้เห็นโดยทีมการตลาดเฉยๆอะมันเห็นโดยคนอีกเป็นแสนเป็นล้านคนถ้ามันไวรัลเพราะฉะนั้นเราแทบจะต้องคิดแทนหนึ่งแสนคนหรือหนึ่งล้านคนที่เห็นนั้นเพื่อป้องกันดราม่าที่มันจะเกิดให้ได้มากที่สุดให้มันไม่ไปกระทบกระเทือนจิตใจใครก็แล้วแต่ที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันแบบอาจต้องใช้ประสบการณ์ใช้วิธีการแบบลองดูว่าแบบเอ้ยแบรนด์อื่นเขาทำกันยังไงแล้วมันไม่เกิดดราม่าหรือเราไปศึกษาจากเคสดราม่าก็ได้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้ถ้าเป็นเราเราไม่ดราม่าว่ะแต่พอเขาโพสต์ไปแล้วมันดราม่าเราต้องไปดูว่ามันเพราะอะไรแล้วถ้าเป็นแบรนด์เราจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมอะไรแบบนี้
เคยปะ อืม อืม เดี๋ยวนี้ร้านอาหารพูดว่าเราต้องเป็นตัวเองใช่แต่การเป็นตัวเองมากเกินไปโดยไม่แคร์ลูกค้าหรือไม่แคร์แบรนด์แล้วคิดว่าจะพูดอะไรก็ได้มันไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราพูดมัน represent ตัวร้านเราไปด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆในในสังคมทั่วโลกแล้วกันมันมีความหลากหลายเกิดขึ้นแล้วทุกคนยอมรับความหลากหลายกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นแบรนด์ก็ต้อง concern หรือว่าแบบคิดถึงเรื่องนี้ด้วยว่าแบบเออทุกอย่างที่พูดไปมันอาจจะส่งผลกระทบต่อใครคนใดคนหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถป้องกันจุดพวกนี้ไว้ได้มากกว่ามันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีกับผู้บริโภคทุกคน
คำถามสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงเจ้าของร้านที่อยากทำการตลาดออนไลน์ได้ดีบ้าง
ผมว่าหนึ่งเรื่องเลยคือต้องดูว่า เราถนัดอะไรก่อน
อืม
เออคือทุกวันนี้มันมีกระแสหลายเรื่องอ่ะมันมีทั้ง data driven มีทั้ง real time content มีการทำไวรัลต่างๆ มี สื่อมันก็ fragment มากขึ้น มันมีทั้ง TikTok มี
อืม
Facebook มี Instagram อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดเรามัวแต่ไปตามกระแสมันก็จะกลายเป็นว่าสุดท้ายเราเป็นเราเป็น follower ไปในทุกๆเรื่องอ่ะแต่ทีนี้สมมติเรารู้ตัวเองว่าเราเป็นใครเราเก่งอะไร
อืม
เราอยากจะ present อะไรให้กับลูกค้า แล้วเราตั้งใจทำในมันในทุกๆคอนเทนต์อ่ะอย่าง Burger King จริงๆแล้วบางวันเราอาจจะไม่เห็นคอนเทนต์จาก Burger King ก็ได้นะ
อืม
ถ้าคอนเทนต์นั้นเรารู้สึกว่าแบบมันยังไม่ดีพอ
ไม่ดีอ่า
เออเราไม่อยากให้ผู้บริโภคเห็นในสิ่งที่มันไม่โอเค แม้กระทั่งกับตัวเราอ่ะเออเพราะฉะนั้นผมว่า อย่าไปเร่ง อย่าไปเค้น อย่าไปพยายามทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเรา และมันไม่ได้ดีต่อตัวเราและผู้บริโภคอ่ะถ้าเราพยายาม feed คอนเทนต์ที่หนึ่งเรามั่นใจว่านี่คือตัวเรา นี่คือคุณภาพที่เราอยากจะให้ผู้บริโภคเห็น ผมว่าการทำแบบนั้นแบบเสมอต้นเสมอปลาย วันหนึ่งแบรนด์คุณจะเป็นที่รู้จักแล้วก็มันอาจจะเกิดไวรัลเกิดขึ้นก็ได้ เพราะว่าไม่มีการตลาดคนไหนที่บอกว่าคอนเทนต์นี้ไวรัลหรือไม่ไวรัล
ไม่มีใครรู้
คนที่บอกคือผู้บริโภค สุดท้ายแล้วการทำคอนเทนต์ที่ดีให้ผู้บริโภคเห็นมันอาจจะเกิดไวรัลได้ อันนั้นคือเปอร์เซ็นต์ที่มันอาจจะเกิดได้มากที่สุดสำหรับผู้ประกอบการนะครับ
จบสวยอ่ะก็ถือว่าเป็นสาม อี พี ที่น่าจะได้ประโยชน์เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าบ้านเรื่องหลังบ้านรวมไปถึงเรื่องการตลาดก็หวังว่าคอนเทนต์ดีๆแบบนี้จะได้เอาไปใช้กันนะครับแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ใครชอบชอบเนื้อหาอะไรที่ตุลได้แชร์เนี่ยพิมพ์กันเข้ามาหน่อยเดี๋ยวเราจะเลือกสักสามคอนเทนต์ที่เราชอบเราจะแจกหนังสือเจ๊งในกระดาษเลยครับที่เราต้องแจกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวขายไม่หมดก็พิมพ์กันเข้ามาหน่อยว่าชอบอะไรในคอนเทนต์นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อร้านอาหารดีๆที่น่าสนใจขอเข้าไปบุกครัวเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้กันอย่าลืมนะเราใกล้ สามแสน sub แล้วช่วยกันกด Subscribe หน่อยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วยังไม่ได้กด sub เพราะบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ได้กด sub เดี๋ยว อี พี ใหม่มาเราจะมองไม่เห็นแล้วยอดวิวผมจะไม่ขึ้นฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยครับแล้วเดี๋ยว อี พี หน้ามาเจอกับเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกัน
ถามพี่ตุลค่ะถามตุลว่ากด sub ยัง
กดยัง
กดแล้วครับ กดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ
โอเค